เฮ้ย ผมจะเป็นคนที่เข้าไปคนแรก
แดงเผือก
หมายถึงยิงหัว
หมายถึงเน็ต
เอ้ยผมเข้าคนแรก ผมที่หนึ่งครับ number one Thailand
โอ้โห
แต่ผมแค่ผมไม่ได้พิมพ์อะแค่นั้นแหละแต่ผมเข้าคนแรก
โอ้โหเน็ตกับพี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้เหี้ยหมดอารมณ์ stream ว่ะ มาละ
เออ
มาแล้วไม่รู้จะ lag หรือเปล่า ดูสภาพ stream ดิ <laughs>
เน็ตดี
เออไอ้เหี้ยดูสภาพ stream หน่อยดิมัน lag หรือเปล่า
stream กระตุก
lag ปะโบกไม้โบกมือ มาละ lag กูว่าแล้วเออกระตุกเออเออ
<laughs>
โอ้โห bitrate กูจะวิ่งต่ำไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย900ไอ้สัตว์เหลือจะเชื่อ ภาพกูจะกากขนาดไหนวะเนี่ย
เออ
1,200
เอาผ้าโคตรกากเลย
นี่ฮะ
ผ้าแบบสมัยก่อนน่ะ
เฮ้ยเหลือจะเชื่อ ไปเอา bitrate กู1,500 balance
อุ้ยเดี๋ยวผมนั่งกินส้มตำรอแล้วกัน
ดีมากน้องชาย
อ้อเผ็ด
1,500ว่าไง1,500พี่ว่าไงครับ แหลกหรือเปล่าครับ1,500พี่ว่ายังไงครับ